ครับ vios ศูนย์แปด ครับ ไฟ ABS โชว์ อ่า เดี๋ยวเราจะมาเช็คกันว่าเป็นที่อะไร ก่อนอื่นก็เสียบ โอ บี ดี เช็คก่อนนะครับ กดหารุ่นรถก่อนเลย เอเชีย โตโยต้า เช็คโค้ดครับ Power Chassis Body ครับ เอ บี เอส อยู่ที่ Chassis เอ บี เอส ครับ อ่า อ่านโค้ด อ่า โค้ดที่ได้คือ C ศูนย์ สองร้อย ครับ Front Speed Sensor อาร์ เอช Front หน้า Speed Sensor หน้าขวาครับ โอเค แล้วเราจะมาเช็คกัน อ่า ก่อนอื่นเราก็ถอดล้อก่อนเลย นี่ครับ เซนเซอร์หน้าขวา ก็มีอะไรบ้าง มีน็อตเบอร์สิบ ที่ติดอยู่ตรงดุม อ่า อันนี้ถอดไปแล้วหนึ่งตัว เราไล่มา เราก็ไล่ไป เบอร์สิบสี่ ปึ๊บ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  ไล่ไป แล้วก็มีเบอร์สิบ แล้วหมุดที่ยึดตามนี้ แล้วปลั๊กก็จะอยู่ ใต้ บังโคลนหน้านะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวผมจะไล่ถอด อ่า ครับ นี่ อันเก่าผมถอดมาแล้วนะครับ นี่ สภาพอันเก่า อ่า เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนอันใหม่ใส่นะครับ อันใหม่เปิด นี่ อ่า ตรงที่ใส่ก็จะมีเขียนนะครับ ว่าข้างซ้ายข้างขวาใส่สับข้างกันไม่ได้นะครับ นี่ จะมีตัว R เขียนอยู่ R ขวานะครับ โอเค แล้วก็จะไปใส่เข้า ในตัวรถกัน อ่า นี่ครับ เราก็ไล่ใส่เหมือนเดิมเลย โอเค อ่า โอเคครับ นี่ เปลี่ยนเซ็นเซอร์ใหม่เข้าไปแล้วนะครับ ก็จุดเลือดอะไรก็เราก็ให้เข้าตำแหน่งเดิม เปิด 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 หาปลั๊กดู ใต้ซุ้มเนี่ยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะใส่ล้อแล้วก็เอาไปเทสกันครับ อ่า ครับ ก็ลบโค้ดก่อนเลย พิมพ์โค้ด สี่สองร้อย ลบ โอเค เดี๋ยวลอง ดูโค้ดใหม่นะครับว่าขึ้นไม่ขึ้น อ่านโค้ดอีกทีหนึ่งปึ๊บ มีไหมอ่า ไม่มีแล้ว อ่าทีนี้เรามาดู ไปอ่าน Data สด เมื่อกี้ก่อนทำผมลืมอ่าน Data ให้นะครับ เดี๋ยวเราก็เลือก เลือกเฉพาะสี่ล้อเซ็นเซอร์ อ่า เจอปึ๊บ เฉพาะเซ็นเซอร์ความเร็ว ทั้งสี่ล้อและเซ็นเซอร์ความเร็วรวมอ้าว เอามาเอามา เอ บี เอส อ่านค่าสด เดี๋ยวอ่านค่าสดแต่ละล้อเลย front หน้า front ขวา front ซ้าย เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย โอเค แล้วก็กดโอเคครับเลือกทั้งหมดห้าอันอ่านี่คือ ความเร็วของแต่ละล้อครับ เดี๋ยวเราออกไปแล้วครับ มีหน้าปัดไม่มีเซ็นเซอร์โชว์แล้วครับอ่า อ่าเดี๋ยวผมจะไปลองกัน อันนี้เราจะถอยหลัง สังเกตความเร็วแต่ละล้อนะครับ เมื่อกี้ก่อนทำก็ ลืมเอารถไปลองวิ่งว่าให้ดูว่าเซ็นเซอร์มันขึ้นอะไรยังไงความเร็วที่ล้อ อ่า ไม่ไม่ไม่แน่ใจว่ามันจะเห็นชัดหรือเปล่า พอใกล้เคียง นะครับ โอเคออกตัวเกียร์หนึ่งไป ดูความเร็วที่ขึ้นนะครับ ภาพจะสั่นๆหน่อย นะครับจะขึ้นเท่าเท่าเท่ากันทุกล้อใกล้เคียงกัน ที่เราเปลี่ยนไปคือหน้าขวา ก็คืออันบนสุดเลย โอเคเรียบร้อย เอ บี เอส หาย C ศูนย์สองศูนย์ศูนย์ ครับไฟ เอ บี เอส โชว์ Vios ปีศูนย์แปดครับเซ็นเซอร์หน้าขวาครับผม